เป็นไงบ้าง วิ่งงานฉ่ำเลย
อ
ครับผม
ครับผม
เออ
า สนุกดีครับ
ครับ
เออเป็นไงครับ
ดีครับ
ครับ happy ครับแบบว่าเราวิ่งงานแล้วก็ได้เจอพี่เซทุกคนตามเชียร์ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ได้โชว์เรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้สงสารน้องปักกี้เพราะว่า
อาใช่ครับ
ยังไม่สามารถเต้นได้เลยครับผม
อืม
ขนาดจะร้องยังยากเลยใช่ไหมคน
ใช่ จะพูดยังยากเลย
<chuckles>
เอออีกนานไหมอีกนานไหมกว่าเราจะหาย
โอ้โฮ อันนี้ผม ม ไม่แน่ใจเลย แต่ผมจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
อ่ะอย่างเงี้ยแบบคนก็เริ่มป่วยแล้วเราแต่ว่าเราทำงานหนักกันทุกวันเลยมีเคล็ดลับดูแลตัวเองกันยังไงบ้างคะ
โอ้เคล็ดลับ
อืม
คุณหมอครับ <laughs>
ดูแลตัวเอง <laughs> อาจจะต้อง
ก็
แบบดูแลในส่วนที่แบบตัวตัวเราดูแลได้แบบอาจจะกินข้าวให้เยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอเท่าที่เราพักผ่อนได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
เออ อา
หาแบบสิ่งที่แบบมีความสุขสำหรับตัวเองเติมเต็มให้กับตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่นแมวใช่ไหมปาล์ม
ใช่ครับสำหรับผมตอนนี้ก็แมว
เออ
ใช่
กี่ตัวละคะได้ข่าวว่ามีมาใหม่แล้วเหรอ
แมวงอก
สองตัวครับตอนนี้เพิ่งงอกมาใหม่
ไหวใช่ไหมคะยังไหวอยู่ใช่ไหมคะ
ไหวครับ
เออ
ชิวๆครับ
เอออ่ะบัตรก็โซเอา
ครับผม
ครับผม
ฮอตไม่ไหวยังไงเนี่ย
ก็
ตามมาถามอีกรอบนึงว่ามันจะมีไหมรอบสองเพื่อแบบเลยชั่วโมงมาแล้วมันจะมีโอกาส
อา <chuckles>
ครับ ก็จริงๆก็ต้องต้องรอดูแหละครับผมเพราะว่ามันเป็นค่อนข้างละเอียดอ่อนมากในหลังบ้านเลยครับก็
อืม
เดี๋ยวรอให้รอติดตามกันแล้วกันครับผม
ใช่ครับผมครับ
อยากอยากให้มีเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนเพื่อน
ใช่
T-Pop เราครอบครัวเพื่อนเพื่อนทุกกลุ่มของผมไม่มีไม่มีใครกดได้เลยแบบว่าน่าสงสารมากครับ <chuckles>
<laughs>
ก็อยากให้ไปดูกันทุกคน
คาดหวัง คาดหวังไว้ว่ามันจะแบบรวดเร็วขนาดนี้เลย
โอ้ยตอนแรกคิดว่าจะไม่หมดด้วยซ้ำไปพูดตรงๆจริงๆแบบตอนที่รู้ครั้งแรกว่ามันขึ้น
ใช่
sold out แล้วคือแบบฮะ
เออ
เหรอคือตอนแรกเราเห็นแล้วแหละว่ามีมี bot วิ่งอยู่แต่ก็แบบเอ้ยมันคงแบบเดี๋ยวก็ก็คงจะดีดตัวออกเองแหละอะไรแต่ก็ไม่คิดว่าจะ sold out เร็วขนาดนี้
ใช่ครับ
แล้วยังไงบัตรได้ข่าวว่ามีการแบบอัพราคาสูงไปเป็นแบบหลายเท่าตัว
โอ้ โฮ
อาก
เสียดายไหมที่เราไม่ได้มาอัพเอง
็
จริง
เอาให้มันถูกลง
เออ
เออ <chuckles>
อ๋อ
ใช่ก็
ปาล์มเสียดายไหมคะ
ไม่เสียดายครับรู้สึกว่ามันยังไงมันแบบไม่ยุติธรรมสำหรับคนที่อยากมาดูเรามากกว่าครับด้วยความที่แบบแล้วก็มีแบบตั้งราคาที่แบบเราอยากให้แฟนคลับเราคนที่ชอบผลงานเราแบบมาดู
อ๋อ
อืม
ในราคานี้แต่
อืม
พอมีคนเอาราคาบัตรไปอัพขึ้นอีกก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ไม่ยุติธรรมกับเขาสักเท่าไหร่สำหรับคนที่แบบชื่นชอบในผลงานของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่น่าล่ะ จริงฮะ
อ่ายังไงคะเห็นมีคนแอบเกรี้ยวกราดในโลกโซเชียลนิดหน่อย
อ๋อ ครับ ก็จริง ๆ อย่างที่ปาล์มพูดไปเลยครับ ก็คือพวกเราก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่ก็เห็นแบบบางคนมาอัปราคาบัตรแบบค่อนข้างจะน่าเกลียด ใช้คำว่าน่าเกลียดได้เลยนะครับ
อืม
เออ
อืม
ผม คือขายคือเหมือนแบบว่ากะขายบัตรได้ สองสาม ใบ แล้วคืออยู่ไปได้เลยตลอดทั้งปีนี้ อะไรอย่างงี้ อย่างงี้ก็คือไม่โอเคนะครับ
ครับผม
กรุณาลดราคาบัตรลงมา ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากไปดูตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องมาซื้อนะครับ
เออ
ครับผม
คริสตินยังไงคะพอเราเห็นแล้วแบบว่าความ famous ของพวกเรา
ก็ขอบคุณครับผม แต่สำหรับใครที่เอามาอัพก็เดี๋ยวก็โดนกรรมตามสนองเองนะครับ
โอ้โหทำไมพวกคุณรุนแรงพี่เนยยังไงดี
ครับผมก็เสียดายแทนแฟนคลับที่เขาอยากมาดูเราจริงๆครับผมก็แบบ ไม่รู้เหมือนกันจะทำยังไง <laughs> ใช
ครับ
เพราะฉะนั้นมัน่ควรต้องมีรอบสองแล้วหรือเปล่า
ก
โอ้ยอยาก็ให้มีมาก
ครับผมฝากพิจารณานะครับผม
เดี๋ยวต้องรอดูติดตาม
ครับ
แล้วเราจะได้ผลพิจารณาเร็วๆนี้ไหม
พวกผมก็พูดอะไรเยอะไม่ได้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ
ใช
มันเกี่ยวกับ่ความรู้สึกของแบบแฟนๆด้วยก็แบบว่าอยากรอให้ทุกอย่างมันชัดเจนก่อนแล้วค่อยแบบรอประกาศจากทางค่ายดีกว่า
โอ้ยโซเอาขนาดนี้แล้ว ป่ะ
I don't I don't know
เออ
ครับ yeah
เออออกเวนั้นเลยเหรอ
ใช่วันนี้ก็อากาศดีเลยครับผมชอบวันนี้อากาศชิล
เออ แล้วแล้วอย่างนี้เป็นคอนแรกมันจะมีแบบ solo stage แต่ละคนอยู่บ้าง
อืม
ๆปกติของคอนก็ก็ต้องมีเนาะ
ส่วนใหญ่เท่าที่ไปดูมาก็มีนะ
อืมก็ต้องมีแหละครับ
ใช่แต่ว่า
เออ
ใช่
ของเราก็
เรามีเรามีแบบ plan ในใจของเรามียากอะไร
จริงเรามีคุยกับ ทางทีมไว้แล้วว่าแบบใครอยากทำอะไรบ้างแต่ว่านั่นแหละต้องรอดูเดี๋ยวมันไม่สนุก
ๆใช่
หนาวอะคะกิตติน
พูดไม่ได้ครับ
จริงๆมีโชว์ปลาโลมาด้วยครับ
เดี๋ยวไม่สนุกเดี๋ยวไม่สนุก
โชปาโลมา
อะไรนะ
มีโชว์ปลาโลมาในคอนเสิร์ตด้วยในช่วงเดียวแล้วปักกี้จะลงไปว่ายน้ำกับปลาโลมา
หรอ
ใช่มีมีมี
หรอ
part solo คนละ สี่สิบห้า นาทีเหมือนงาน festival เลยครับ
ใช่
ก็คือ
อย่างนี้เขา up ราคาสี่สิบห้าโซโล่คนละสี่สิบห้าทีอย่างนี้บัตร up ก็ถือว่าไม่แพงแล้วนะคะ
โอ้
อ๋อย
อ่า
แพงไปอยู่ดีครับ
แพงอยู่ดีครับ
เออ
ก็ไม่ต้องพูดเรื่องอัพเยอะก็ได้ฮะใช่ครับ
ท่าตีวะ
เออแล้วยังไงปาล์มมีอะไรไหมคะ
<laughs> ไม่มีครับ
หมายถึงว่าคุณ
<laughs> หมายถึงอะไรครับ
หมายถึงว่า
ไม่มีอะไรไม่มีหรอไม่มีอะไรเลยอะไรหรอ
ไม่มีไม่มีโชว์เหรอครับ
มีมีโชว์มีก็นั่นแหละครับก็
เออ
อ่า
คล้ายๆกันแต่ก็เดี๋ยวรอดูวันคอนเสิร์ตละกัน
อืม
ครับผม
อ่ะก่อนที่จะไปถึงคอนอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเพลงที่ทยอยปล่อยมาเพิ่มอีก
อืม
ก่อนจะไปถึงคอน แทนเร็วๆนี้จะ
มีครับ
ก็
มีใกล้ไกลแค่ไหน
ก็กว่าจะถึงคอนมันก็อีก
อีกเดือน
ไม่กี่เอออีกเดือนกว่าๆเองเออเดือนครึ่งก็
ครึ่งเดือนสอง เดือนครึ่ง
ในละแวกนี้แหละ ครับผมอาจจะ
ก่อนคอนเสิร์ตก่อนคอนเสิร์ตน่าจะม
ใช่อีกสักเพลงหนึ่ง
ีใช่ครับ
ครับผมรอติดตามครับผม
ใบ้หน่อยได้ไหมแบบมีอะไรมาใบ้บ้างไหมได้ไหม
ตาเลิกลากกันหมด มันมีปลาโลมา
ใช่
ใช่ มันเป็นคอนเซ็ปต์ปลาโลมาเป็นพวกเราเป็นปลาโลมาห้าตัวครับพี่ แล้วเดี๋ยวเราออกอ่าวไทยไปเลย
อัน
หิวข้าวอะครับ
<laughs> หิวเลยเหรอ
ข้าวอะ
อันนี้คือคำใบ้ใช่ไหม
หิวข้าวครับใช่
อันนี้น่าจะหิวจริงครับ
อ่า อ่าเราพี่เนยเรามีอะไรจะใบ้ไหม
ครับผม ไม่มีครับผมไม่มีครับไม่มีอะไรเลยครับ
ปักกี้เหมือนคิดอยู่น่าจะมี
อ๋อกำลังคืนกรามกลับมาอยู่ครับเมื่อกี้ ทำไมนะครับหมายถึงว่าใบ้เหรอครับ
ไปเพลงใหม่
เออเพลงใหม่
เพลงใหม่เหรอครับ ก
<laughs>
็ เป็นเพลงที่ สนุกสนานครับ
อ่
พอแล้ว
อ่า
า
อ่า
อ่า
ครับผม
อ่า
สนุก
ไม่สนุกสรุปจะสวนทางกับเขาใช่ไหม
กูว่าสนุก
อ๋อโอเคสนุกก็
สโล
โอเค
สนุกอ๋อสนุกแค่ไหน
อ้าว
อ๋อมัน
นี่นักสืบเยาวชนนี่
ก็ PERSES มี PERSES มีหลายเลเวลไงแบบสูงแค่ไหนอะไร
PERSES ไม่สูง
อืม
สโน
มากครับแบบร้อยเจ็ดสี่คือต่ำสุดแล้ว
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้หมายถึงว่า
<laughs>
อ๋อ
ไม่รู้เป็นเกมหรือเปล่า
อ๋อ
เอออ่ะงั้นสุดท้ายแล้วเอาให้ฝากแฟนๆหน่อย
ครับ
ครับผมก็สำหรับเพลงใหม่นะครับก็เราลุ้นนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็รับรองว่าทุกคนชอบแน่นอนแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ทุกคนแบบ
อื้ออื้อ
เอออะไรแน่นอนครับผมก็ฝาก
นี่แหละครับ
ที่ต่างพูดไม่ได้เยอะ
ด้วยครับ
ครับผม
อยากให้ความหวัง
ครับแล้วก็ขอฝากคอนเสิร์ตของพวกเรา PERSES ครับผมวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับผมก็ใครที่ได้บัตรแล้วก็ไปดูกันไปเชียร์กันนะครับผมส่วนใครที่เอาบัตรไปอัพก็ระวังกรรมตามสนองนะครับ
ครับ ครับผม
ต่อยแน่
โอเคค่ะได้
ครับผม
ได้ค่ะน้องเกาลัดอยากเกี่ยวกาบ
แล้วก็
เป็นเกาลัดแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
คร
ครับ
ับ
ับ